สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนล แล้วก็ช่องนาดีพรหมประศรีนะครับ วันนี้เรามาส่งผักนะครับก็เลยให้ดูบรรยากาศของรถติด รถติดเพราะว่าเขาสร้างถนนนะครับถนนตรง ทางขึ้นเขาขาดสระบุรีนะครับ ก็รถข้างๆติดยาวมาก เลยทำเวลาไม่ได้ ต้องค่อยขยับไปทีละหน่อย นี่คือการ ระ ระบบการสร้างถนนนะครับ เลนซ้ายเขายุบไปเยอะนะครับเพราะว่ารถ พ่วงรถสิบล้อใช้เยอะครับก็เลยทำถนนขึ้นมาเส้นใหม่ ทีนี้ก็เป็นปัญหารถติดไปจนถึงโน่นแล้วครับ ถึงลง ลงเขาขาดนะครับ เขาขาดตรงนี้ ถ้าจำกันได้ก็จะเป็นภาพโฆษณาของ ลิโพวิตันดีนะครับตอนนั้นใช้เขา เขาขาดตรงนี้นะครับ เอาขวดลิโพมาตั้งแล้วก็ ถ่ายรูปโฆษณาลิโพวิตันดีนะครับรุ่นนั้นน่าจะ สามสิบสี่สิบปีย้อนหลังไปแล้วมั้งนะครับท่านผู้ชม ท่านใดจำได้คงจะ รุ่น สี่สิบห้าสิบปีเนี่ยคงจะเห็นแล้วนะครับ เลยมาส่งผักก็เลยให้ชมบรรยากาศ นะครับขับรถช้าแล้วก็ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชม ชมบรรยากาศนะครับเดือน วันที่สิบห้านะครับสิบห้า สิบห้าพฤษภานะครับ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า บรรยากาศหน้านี้ก็จะเป็นหน้าฝนแล้วนะครับ บางที่บางแห่งก็คงจะเริ่มตกกล้ากันแล้ว นะครับ แต่บางที่อาจจะยัง นี่เขตพื้นที่ของเขาขาดสระบุรี ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาที่เป็นภูเขาหิน แถวนี้ก็จะปลูกพวกข้าวโพดนะครับดอกทานตะวัน ไว้ต้อนรับแขกนะครับแถวแถวสระบุรี นี่ให้ชมภาพบรรยากาศนะครับ ดูว่าจะหลุดจากเขา ขาดนี้กี่นาทีนะครับตอนนี้สองนาทีสี่สิบแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มถ่ายคลิปมา นำเรื่องราวต่างๆนะครับทั่วไปนะครับลงในช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนล ส่วนเพลงก็จะลงช่องแนวดีพรหมประศรีนะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กดติดตามกดกระดิ่ง ให้กับทั้งสองช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป นะครับ เจอคลิป เจอไปตรงไหนไปเที่ยวที่ใดบ้างไปทำอะไรบ้างเราก็จะ นำคลิปมาลงไว้ให้ท่านชม ได้ชมนะครับ สถานการณ์ณปัจจุบันว่าเป็นยังไงบ้างแต่ละที่นะครับ วันนี้ก็ครึ้มๆนะครับไม่แดดน่าจะเป็นเหมือนอากาศฝนนะครับ รถรถวิ่งเลนเดียวนะครับก็เลยติดมาก ปกติวิ่งสองเลนก็จะไปกันเร็วๆนะครับ นี่เริ่มตั้งแต่เข้าจ่อเข้ามาเลนนั้น เราจะดูว่ากี่นาทีถึงจะหลุดจากตรงนี้นะครับ วันนี้ไปส่งผักที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับเป้าหมายเวลาก็น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งหรือสองทุ่มนะครับ ปกติเขาก็ให้ไปแต่วันนั่นแหละครับพอดีเราเก็บผักกัน ค่อนข้างจะ ละเมียดละไมนิดหนึ่งครับเพราะว่าช่วงนี้ผัก มีปัญหาเรื่องของโรคลาจุดเยอะนะครับช่วงนี้ ปีนี้รู้สึกว่าทำ ผักไฮโดรยากมากนะครับยากเพราะว่ามีทั้ง โดนพายุนะครับตั้งแต่สิบสามเมษายนมาโดนพายุ หลังคาถล่มนะครับ เหล็กงอนะครับต้องรื้อซื้อมาใหม่สร้าง แล้วก็โดนฝนแล้วก็เป็นเม็ดลายจุดลาจุด นั่นคือปัญหาการทำผักไฮโดร เล่าไม่ได้ให้ท่านผู้ชมเครียดด้วยนะครับเล่าให้ฟังว่าสถานการณ์แต่ละปีมันมีอะไรบ้างนะครับเราจะได้นำคลิปเก่าๆวันนี้นะครับมาดูนะครับเราจะได้รู้ว่าโอ้ ปีหกห้าเดือนเมษาเริ่มต้นมาทำผักยากมาก แต่ปีหน้าอาจจะดีอาจจะง่ายนะครับ อันนี้คือเขาขาดนะครับท่านผู้ชมนี่คือจุดกลางสันเขาขาด ที่แต่ก่อนโฆษณา ลิโพไวตันดีเอาขวดลิโพตั้งกลางถนนนะครับตรงนี้เองนะ ตรงนี้แหละจุดสันตรงนี้เลยครับจุดสูงสุดเขาขาด นี่คือสันจุดเขาขาด มาห้านาทีนะครับ จากจุดเริ่มต้นที่เรามาห้านาทีแล้ว เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมชมครบ สิบนาทีก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมจากนี้ไปเพราะว่าให้เห็นสภาพบรรยากาศของ จังหวัดสระบุรีนะครับว่าเป็นยังไงบ้างรอบข้างอุดมสมบูรณ์ ไหมอันนี้เป็นเขานะครับเขาหิน เขาหิน เวลานี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบสองนาทีนะครับ กะว่าไปถึงกรุงเทพน่าจะกลัวรถติดแถวนวนคร ตอนนั้นน่าจะรถติดกะว่าถึงโน่นประมาณสองทุ่ม สองทุ่มเพราะว่าเราออกจากบ้านประมาณบ่ายสองเกือบบ่ายสองครับ นี่เขาสร้างซ้ายมือเลนซ้ายเขาสร้างถนนแบบ ยาวเลยนะครับทำแบบยาวเลย เลยปัญหารถติดเยอะ รถวิ่งสายเดียวนะครับสายยี่สิบเอ็ดจาก หล่มสักเข้ากรุงเทพ ก็เป็นรถที่สายค่อนข้างเยอะ รถเยอะครับมาวิ่งเลนเดียวก็เลยเป็นปัญหารถติดนิดนึง นี่คือซ้ายมือก็การทำถนน จะเสร็จง่ายหรือเปล่าไม่รู้ ใครมาเส้นนี้ก็ ต้องทำใจนิดนึงนะครับเส้นสายยี่สิบเอ็ดสระบุรีแถวพุแค นี่เขาขายมะพร้าวเผามะพร้าวอ่อนนะครับตรงนี้ สุดสิ้นสุดตรงนี้นะครับท่านผู้ชม สิ้นสุดตรงนี้ก็สองเลนละทีนี้ก็จะ วิ่งเร็วแล้ว วิ่งเร็วได้แล้ว เป้าหมายคือสองทุ่มนะครับ วันนี้สองทุ่มถึงตลาดสี่มุมเมือง แต่ว่าไปถึงโน่นจะไม่ถ่ายหรอกเพราะว่าเราถ่ายบ่อยแล้วนะครับ ก็เลยเอาบรรยากาศของการขับรถ มาระยะที่รถติดนะครับให้ชมกัน แถวนี้ก็ แถวนี้ก็เลี้ยวขวาตรงแยกข้างหน้าก็จะไปอำเภอพระพุทธบาทนะครับสิบห้ากิโล เขาเรียกว่า หน้าพระลานนะครับออกออกหน้าพระลาน ไปอ่างทองไปลพบุรี ถ้าตรงไปเราก็จะไปออกพุแค มาก็จังหวะไฟเขียวพอดีครับแยก ไฟเขียวพอดีนะครับไม่ติดแดงก็จะทำเวลาเร็วขึ้นอีกนิดนึง วันนี้วันอาทิตย์นะครับรถค่อนข้างเยอะนะครับขาเข้า คนไปเที่ยวบ้างรถมอเตอร์ไซค์บ้างนะครับไปเที่ยว แล้วก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวกันเป็นกลุ่มเป็นคณะรถเยอะ คือระบบการเดินทางนะครับให้ท่านผู้ชมชม พอรถเขาคล่องตัวครับคล่องตัวเขาก็จะวิ่ง ปีดปาดซ้ายขวานะครับต้องดูกระจกบ่อยๆนะครับการขับรถเส้นนี้ ว่ารถมอเตอร์ไซค์เยอะนะครับจะออกซ้ายออกขวาแต่ละทีต้อง ดูกระจกให้ถือว่า หูตาไวนะครับ สายตาค่อนข้างรวดเร็ว แต่ท่านใดที่ชำนาญ แชมป์ในการขับรถอยู่แล้วก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ ห่วงแต่มือใหม่ อ่าโอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ให้ท่านชม ภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันในคลิปหน้าอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่ง subscribe ถูกใจให้กับช่องทั้งสองช่องนะครับภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนล แล้วก็ช่องแนวดีพรหมประศรีนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงที่กดติดตามให้ช่องทั้งสองช่องมีรายได้ในการโฆษณานะครับแล้วก็ไม่กดข้ามนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็ทาง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับฝากน้องแอนขวัญลดา นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านด้วยนะครับ อ้าวสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ